กวาดไปเยอะ
ใช่ซื้อกลับบ้านไปได้เลย
ใช่ค่ะจะหยิบทุกอย่างเลยนะคะเอ
ค่ะ
เอาดีลืมไปเลยมัวแต่เล่นกับน้องอย่างเนี้ยมองกับแม่เนี่ย
พี่เอแล้ววันนี้จ่ายค่าตัวเยอะไหมวันนี้
เยอะเยอะแน่นอนนี่เนี้ยค่ะ
ออกงานทั้งครอบครัวนะ
คือน้องอ้ำอ่ะเขาให้โจทย์มาว่าวันนี้น้องหมามาเวลาเย็นซึ่งปกติต้องกินข้าวที่บ้าน
อ่า
เธอพูดต่อ
น้องหมากินข้าว6 โมงแต่พอถ้ามาโชว์ตัว4
ค่ะ
โมงเย็นนะคะกว่าจะเสร็จก็5 โมง5 โมงครึ่งใช่ไหมคะ
ใช่
พลาดเวลาการทานอาหารบวกเงินเพิ่ม
แล้วคือน้องมิมี่อ่ะ
อ๋อถ้าเกิดว่าเชิญลูกๆมาเนี่ยถ้าเกิดผิดเวลาปุ๊บบวกเงินเลย
บวกเงินเราเกินเวลาดาราก็
เราต้องบวก
เราโชว์ตัวเป็นชั่วโมงนับชั่วโมงเกินอาจจะหยวนนิดนึงแต่ถ้าเกินมันครึ่งชั่วโมงมันต้องเก็บเงินเพิ่ม
ใช่ เป็น อ๋อก็คือถ้าเกิดเกิน30
พูดแบบ
นาทีเก็บ1 ชั่วโมง
เพราะเป็นลูกหลานดารา
คิวเพิ่มคิวเพิ่ม
เขาเป็นลูกหลานแม่ของวงแป๊บ
น้องดาด้านอกจากนั้นน้ำหนักตัวเพิ่มก็คิด
พ่อ
คือถ้าเกิดน้ำหนักตัวเขาเพิ่มจากเมื่อก่อนเราต้องคิดเงินเพิ่มเพราะ
เงิน
แล้วก็
การขนส่งมา
เออ
มันใช้
มันใช้น้ำหนักเนาะมันใช้
วันนี้เราใช้คนมา
วันนี้กี่คนทีมงาน
5 คนไม่รวมกับแม่
ห้าคนแต่ทีมงานไม่ได้ตังค์
แล้วแฟนคลับมาอีกต่างหาก
เออเพราะ
เพื่อนมาอีกมาช่วย
วันนี้แพ็กเกจใหญ่นะคะพี่เอ
มันก็อาจจะต้องสมน้ำสมเนื้อนิดนึง
วันนี้เขาออกงานทั้งครอบครัวนะคะต้องแพ็กเกจใหญ่
มีความสุขมากดูแม่ดีปกติแม่จะเดินแล้วนะวันนี้แม่ห่วงลูกไอ้เดียวไม่ใช่ห่วงลูกอ้ำนะห่วงลูกมีมี่ห่วงลูกนะแม่นะเดี๋ยวแม่เดินนะแม่นะเดี๋ยวรอแป๊บนึงแม่นะ
ห่วงลูก ใช่ไปวันนี้รู้สึกว่านอกจากจะแบบวันนี้มาเดินตลาดมาเยี่ยมเยียนเจ้าของตลาดเดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ทำด้วยกันด้วยใช่ไหมอ้ำกับพี่เออะ
ค่ะ ทำอะไรคะ
เฮ้ย
เห็นบอกละครซีรีส์อะไรล่ะใช่ไหม
ทำค่ะนั้นทำค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะรอคิวพี่อ้ำอย่างเดียวเดี๋ยวค่อย
อะยังไงยังไง
คือ
สัมภาษณ์
จะให้ฉันเลือกอะไรได้ไหม
เลือกไม่ได้อันเนี้ย
ฉันไม่รู้เรื่องอะไรแต่ฉันเลือกอะไรได้ไหม
เลือกไม่ได้
นี่ในสคริปต์เขาบอกเลยนะเขาเหมือนมัดมือชกเลยบอกว่าทำโปรเจกต์ร่วมกัน
ไม่ว่าหลายครั้งที่ผ่านมาฉันไม่เคยเลือกอะไรได้เลย
แม่ก็บอกว่าเลือกแล้ว
เขาจะเอาเงินฟาดฉันอย่างเดียว
อ๋อเลือกแล้ว
คือตอนนี้เอาใจหมดแล้วทั้งคนทั้งหมาทั้งอะไรทุกอย่างทั้งทุกอย่างแล้วก็ต้องกราบสวยๆพี่อ้ำขานะไอ้เดียวนั่งดูแต่เพลิงพระนางทุกวันแล้วมันก็มัน
เออ คิดถึงไง
คิดถึงนะพี่ดาด้าคิดถึงไหม
จริงคิดถึงไง
เนี่ยมีบทแม่เล้าให้พี่ดาด้าเล่นด้วยนะ
โอ้ยได้ ถนัดมากบทแม่เราบทแม่เราได้ถนัดมาก
แม่เราเหรอ พี่เอเป็นเล่นเองสิ
พี่ดาด้าเป็นครับพี่ดาด้าก็เล่นเป็นเจแววมาก่อน
เออเป็นแม่เราตลอดไปไงทุกวันนี้เล่นบทอื่นไม่ได้แล้วคนไม่อิน
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ตกลงจะมีโปรเจกต์ไหมรับปากกับทุกแบบแฟนๆไหมอ้ำว่าตกลงจะเป็นโปรเจกต์ร่วมกันกับพี่เอ
พูดสิคะ
คือที่ผ่านมาฉันไม่ได้พูดเลยเลยฉันก็งงนะแต่เอาเป็นว่ายัง
ตกลงยังไงตกลงไง
เอาพูดตรงๆก็งงนะแบบว่าอยากอะไรพูดอะไรกันก็งงนะ
เอาเหรอ ตกลงพี่เอยังไงก็คือ
ก็ตกลงพี่อ้ำรัก
เขามัดมือฉันชก
อ๋อมัดมือ
มัดมือโชว์
มัดเท้าฉันมัดปากฉันมัดทุกอย่างแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ทำหมดทุกอย่างแล้วอ่ะพี่ดาด้าอย่างเงี้ย
แต่หลายๆคนคิดถึงจริงอยากเห็น
นะ ทุกคนตบมือหน่อยค่ะพี่อ้ำรับปากแล้วแล้วนะคะแต่รอคิวพี่อ้ำอย่างเดียวไอ้เดียวค่ะนะซึ่งอันนี้เราร่อเวลา
ปรบมือหน่อยค่ะ เออ ใช ก็คือพี่เอพร้อมเลยถ้าเกิดว่าอ้ำ say yes เมื่อไหร่พร้อมทันทีทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว
คือพี่เอพูดแทนเพราะพี่เอเป็นผู้จัดการพี่ดาด้า
เออ ก็คือตอนนี้ลงคิวให้อ้ำแล้วถูกปะ
แม่ ขาแม่โอเคไหมลูกอ้ำจะเล่นละครแล้วแม่โอเคไหม
โอเคไหมแม่
ได้ยินไหมเออ
นี่ไง
แม่ไม่อยากให้ลูกอยู่บ้านเพราะวุ่นวาย
หลายๆคนคิดถึง
ออกมาทำงานเถอะทำไมอยู่บ้านตลอดเลย
แม่บอกงี้จริงเหรอ
แม่บอกเมื่อก่อนนะแม่ตามกลับบ้านตลอดเลยแต่ตอนนี้แม่บอกว่าเมื่อไหร่จะออกจากบ้าน
เมื่อไหร่จะมีคนเรียกออกไปกินข้าวข้างนอก
แม่บอกว่าคุณเอเอาไปเล่นละครเถอะแม่ขอ
ช่วยไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเหรอแต่วันที่22เห็นมี casting ด้วยใช่ไหมพี่เอ
ใช่ค่ะเป็นบทตอนเด็กค่ะชื่อพนารายณ์แล้วก็ไอวี่แล้วก็เป็นบทพี่อ้ำตอน10 ขวบไอเดีย
อ๋อ
ค่ะ
บทพี่อ้ำตอน10
บน
ขวบคือป่านเนี่ยคนทั่วไปอ่ะเขาก็คิดว่าฉันน่ะรับปากใช่ปะคะแล้วฉันต้องเล่นแล้วฉันน่ะยึกยึก
เออ
เพราะว่า
แล้ว
ฉันเล่นตัวรู้อะไรไม่อยากเล่นก็บอกแต่ตั้งแต่ต้นกูไม่เคยรับปากเลย
ผู้จัดการตัดสินใจแทนทุกอย่างได้ไอเดีย
ผู้จัดการเลือกสิ่งดีๆให้น้องอ้ำ
เลือกสิ่งดีๆน้องอ้ำไอเดียค่ะนะน้องอ้ำนะ
อ๋อแต่22เนี่ย casting แม่ประกาศเลยใครเผื่อใครอยากจะสมัคร casting
เดี๋ยวเปเปอร์ชูจะยิงเอาน้องลง
อ๋อใช่ใช่ จริง
เดี๋ยวน้องตกใจ
เดี๋ยวน้องตกใจเดี๋ยวเราจะมี paper shoot โอเค ค่ะ อ่ะต้องกอดน้องไว้แน่นๆก่อน
พอดีเดี๋ยวจะมี
เชิญ
น้ำหนัก
คิวยิง
ชวนเลย
ขึ้นราคาขึ้นนะตัวเนี้ยมันชั่งเป็น
เอา
เออเนี่ยยอมทุกอย่างแล้วเนี่ยจะไม่เล่นละครได้ยังไงพี่ดาด้าเข้าใจไหมคะ
กิโลชั่งเป็นกรัม
วันนี้ก็บอกเลยค่าตัวคูณ2
ไอพี่เชอรี่ไปไหนอ่ะ
สวัสดีค่ะ
บอกค่าตัวคูณ2เลยถ้าเกิดจะให้เล่นละครแม่พี่เอโปรโมทเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมี casting วันที่22นี้เชิญชวนได้เลย
ใช่ค่ะวันที่ 22นี้ใครว่างๆก็มากันนะจริงๆมากันได้ทุกวันเลยค่ะเพราะของกินอร่อยมาก
เอ๊ะมีหมาโบราณป่ะเอาหมาไปเข้าฉากมา
มีหมาโบราณเหรอ เออเดี๋ยวดูบทให้นะถ้ามีหมาโบราณตอนสมัยร5มี
พันนี้มียังเนาะ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีพันนี้ไม่มีสมัยร.5
แต่ฉันก็มีพันธุ์ไทยอ๋อพันธุ์ไทยอันเป็นพันธุ์ปลอมผสมโกลเด้น
ถั่ว ถั่วเป็น
ทัวร์ไปชิบะ
อ๋อเดี๋ยวไม่ใช่เป็นหมาเห็นเธอบอกว่าเป็นหมาไม่ใช่
อุ้ยแต่ชิบะ สมัยร.5 ไม่มีชิบะนะอ้ำ
ก็เขาเป็นชิบะจริงๆเพราะว่าคนในหมู่บ้านอ่ะเขาก็ทัวร์มันเดินผ่านไปผ่านมาเขาก็เห็นอุ้ย
อ๋อเหรอแต่
หมาตัวนี้เหมือนชิบะเลยอ่ะเขาก็เลยให้
เออ
เออ
ไปทับกับหมาบ้านเขา
เอาเหรอ
สุดท้ายมารู้ว่าหมาคุณอ้ำแต่ไม่ใช่ชิบะเป็นหมาไทย
มันก็เลยกลายเป็นลูกครึ่งเลย
เห็นไหมตกลงถั่วไม่ใช่หมาชิบะใช่ป่ะตกลง
แต่เขาน่าเป็นชิบะขาเขาสั้น
อ๋อแต่หมาไทยใช่ปะ
อ๋อ หมาไทยแท้ 100%
หมาไทยใช่ปะ
ฉันก็เจออยู่ริมถนนนั่นนะ
เดี๋ยวราคาค่าตัวตก
เดี๋ยวคิดทุกอย่างอ้ำบอกเวลาเล่นละครต้องคิดทุกอย่างเอาแหละวันนี้นะคะอ้ำแวะมาพร้อมกับลูกๆด้วยเดี๋ยวเราจะมาถ่ายภาพร่วมกันสักนิดนึงแล้วกันนะคะเดี๋ยวขอเชิญผู้บริหารนะคะของทางศูนย์ค้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้าขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกันค่ะขอเรียนเชิญคุณรุ่งพัฒน์สัจกุลนะคะผู้จัดการแผนกกลยุทธ์การตลาดเซ็นทรัลปิ่นเกล้าเชิญเลยค่ะ
มองน้องอ้ำใหญ่เลยแม่บอกว่า
เชิญทางนี้เลยค่ะ
อีแฟ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันเลยค่ะเชิญเลยค่ะเดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันสำหรับใครที่เดินอยู่ที่บริเวณเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะวันนี้งานเอแฟร์เริ่มแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ อีแฟ
19 ถึง 25 กุมภาพันธ์นี้แวะมาช้อปปิ้งกันได้เลยค่ะรวบรวมร้านอร่อยไว้100 กว่าบูธ
อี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 แฟ อีแฟ อีแฟ
อีกหนึ่งกล้องค่ะ
อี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 แฟ
เอาละค่ะไหนๆเจ้าของตลาดมีอะไรอยากจะบอกทุกคนวันนี้เชิญเปิดตลาดเลยค่ะ
พี่เอก็ฝากร้านค้าทุกร้านค้านะคะเรารวมความอร่อยนะคะและตอนนี้